Hold up.
วันนี้มาอยู่กับช่อง NOLIMIT SLOT กันอีกแล้วนะครับแน่ช่องเรามาเล่นเกมสล็อตกันแตกๆแจกๆกันเลยนะ วันนี้อยู่กับค่ายเกม PG นะวันนี้อยู่กับเกมมังกรแห่งโชคลาภนะครับไปจะโชคลาภขนาดไหนเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับแหม เข้าเกมมาสวยๆ แหมจัดหน่วยหมุนตามซับครับผม หมุนกันเลย ไม่รีรอแล้วครับ หมุนเลย บอกเลยว่าเข้าเป็นเข้าครับไม่เข้าก็หมุนต่อแค่นั้นเองไม่ยาก <laughs> ไปสวยๆกันเลย นี่ถ้าได้ตัวคูณนะแจ๋วนะถ้าแตกความคอมโบได้ตัวคูณแจ๋วๆเลย แหม ไม่รู้นะมากสุดคูณอะไรคูณ10หรือเปล่านะเกมเนี้ย ปรับไปเลยไหม แตกไปแล้วหมุนไปสักพักหลังจากที่ไม่เข้าแตกไปแล้ว60นะครับแหม เอาที เพิ่มหน่วยหมุนเลยอย่างเงี้ย จัดออโต้สัก10ครั้งนะครับ เพื่อความบันเทิงของเรา ปั๊บ50คูณ2โอ้โหสวยงาม ได้ตัวคูณด้วยรอบนี้ได้ตัวคูณด้วยโอ้โหเงินรางวัลไปก้อนโตครับ100สวยๆกันไปเลย เอาสิ ใครจะหาวเสียมังกรพูดว่างั้นนะใครจะหาว หมุนลุ้นลุ้นหมุนลุ้นลุ้น <coughs> เราได้ feature นะ แล้วก็ได้ feature นะครับ สงสัยต้องเพิ่มหน่วยหมุนซะแล้วนะเพิ่มหน่วยหมุนซะหน่อยนะ หมุนมี limit อยู่แล้วช่องเรากัน NOLIMIT SLOT นะครับ อดูจัด auto ไปอีกไปเลยเพิ่มเสร็จปุ๊บจัดไปเลย อย่าไปหยอง บอกเลยว่าโชคมันต้องเป็นของเรามั่งแหละ เปิดหมุนเทอร์โบซะหน่อยนะ ปัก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  จัด20ดิ เปิดหมุนเทอร์โบดิ feature เข้าไหมแม่นึกว่า feature จะเข้านะครับ คูณไป รับซับไปครับน้องๆ จะเข้าก็เข้าง่ายๆ เอาเข้าอยู่ เข้าไปคูณไป แม่ กล้าเล่นกล้าใจสักอย่างยังไงก็เข้าอยู่แล้วนะครับสวยๆเป็นยังไง มันหมานไปเลย auto อีกอย่าไปหยองครับ auto ไปอีกครับแหม ไออีกแล้วสงสัยจะไม่สบาย I love you หรือเปล่านะ ไปครับแหมเข้าไปอีกแล้วคูณ2สวยๆครับแม่ซับแตกไปสวยๆอีกแล้ว แหมถ้าใจเล่นก็ได้อยู่นะครับ โหเล่นหน่วยหนักด้วยดิ บอกเลย ขออีกสักบูมได้ไหม แตกอีกสักบูมแจ๋วเลยบูม2ไปเรียบร้อย เรียบร้อยครับเป็นยังไง โชคลาภจริงๆมังกรแห่งโชคลาภนะครับจากค่าย PG ถ้าสนใจลืมใต้คอมเมนต์นะครับผม แล้วก็ฝากช่องไว้ด้วยนะกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับกับช่อง NOLIMIT SLOT นะครับแหม NOLIMIT SLOT นะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าบ๊ายบาย